ช้าก่อนเพคะ พระเจ้าอา พระไทยเย็นๆก่อน พระเจ้าอาจะฆ่าใครก็ได้ แต่ต้องไม่ใช่มังสินชัยเพคะ
แต่มันทำขนาดนี้ ระหว่างทางที่เดินทางกันมาหลานบอกอาว่าอะไร มีเมียอยู่แล้ว มีลูกด้วย อยู่อย่างทุกข์ทรมาน แล้วจะให้อาปล่อยให้หลานไปอยู่กับมันเหรอ อาทนไม่ได้ มันสมควรตายแล้ว
ไม่เพคะ เพียงเพราะว่าหม่อมฉันดอกแก้ว รักมังสินชัยเพคะ
รักเลย ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายนะดอกแก้ว ที่อาจะให้หลาน รับคำสั่งเร่งปฏิบัติตาม
รับได้เกล้า
ท่านทั้งสองคน เร่งไปเปิดคุกหลวง จับตัวไอ้มังสินชัย ไปจองจำเอาไว้ อย่าให้มันเห็นเดือนเห็นตะวัน และไม่มีกำหนดปลดปล่อย อาให้หลาน ได้เท่านี้